สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวที่ดินกันนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ดินกัน ที่ดินแปลงนี้นะคะ 200 ตารางวา นี่นะคะ ห่างลงจากลาดยางนิดเดียว เส้นอู่ทองบ่อพลอยนะคะ ห่างเข้ามาประมาณสัก 2 กิโลนิดๆ แล้วก็ลงลาดยางมาประมาณ100หน่อยๆนะคะ นี่หลักเสาเริ่มแรกก็ตรงเสานี้เลย แปลงแรกขายแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นลาดยางหน้าที่เส้นนี้เป็นยังเป็นหินคุกอยู่ แต่เดี๋ยวเขาจะทำลาดยางแล้วนะคะ เขากำลังเทถนนใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลาดยางเลย นี่นะคะ ถมแล้วด้วยนะคะ 200 ตารางวา ขาย 190,000นะคะ พร้อมโอนเลย 190,000นะคะ พร้อมโอน ถมแล้ว เนี่ยเริ่มเสาตรงนี้ แล้วก็ไปเสาตรงโน้นนะคะ มันมีเหลืออยู่ประมาณทั้งหมด 3 แปลงนะคะ ติดกันนี่นะคะ มันอยู่ด้วยกัน 3 แปลง นี่ค่ะ ตามหลักนั้นเลยนะคะ ถมแล้วนะคะ ที่ดินอยู่ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ห่างกทมก็ประมาณ100นิดๆ ไม่ถึง 120 โลนะคะ ดินมีประปาหน้าที่ดินแล้วนะคะ ห่างไฟประมาณ150นะคะ ไม่เห็นบ้านคนอยู่เลยค่ะ มีบ้านคนอยู่นะคะ ด้านหลังก็มีบ้านคน ซื้อแล้วสามารถมาสร้างบ้านอยู่ได้เลยนะคะ 200 ตารางวา ขาย190,000นะคะโฉนดพร้อมโอน เหลืออยู่ 3 ล็อกแค่นั้นเองนะคะ ที่เหลือขายหมดแล้วโฉนดพร้อมโอนเลยโฉนดอยู่ที่บ้าน อันนี้ของเพื่อนฝากขายนะคะ ที่ถมแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ซื้อแล้วก็มาสามารถมาสร้างบ้านได้เลยนะคะ 200 ตารางวาสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพแล้วไม่มีบ้าน ไม่มีที่เป็นของตัวเอง ก็อยากจะมาซื้อเป็นสมบัติให้ลูกหลาน ก็สามารถซื้อได้นะคะ เข้าธนาคารก็ได้ เพราะเป็นโฉนดนะคะ สามารถทำต่อยอดได้หรือจะซื้อเอาไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ สามารถทำเก็งกำไรได้เลย 2-3 ปี จะขาย 250,000 ก็ได้นะคะ ดีกว่าฝากธนาคาร เพราะธนาคารดอกถูกค่ะ ซื้อเป็นอสังหาทิ้งไว้ไม่มีขาดทุนนะคะ มีแต่มูลค่าเพิ่มนะคะ ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ 088-793-2926 ได้นะคะ